สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ผ่านวันปีใหม่มาแค่ 5 วันเท่านั้น ช่อง 3 ก็เตรียมของขวัญพิเศษมามอบให้แฟนๆ ช่อง 3 กันแบบจุกๆ อีกแล้ว และคราวนี้ไม่ธรรมดา กับการรวมตัวนักแสดงคิวทองถึง 10 พระนาง มาฉลองวันตรุษจีนกันในคอนเซปต์มอบความสุขและความเป็นสิริมงคลผ่านเสียงเพลง บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 ค่ะ ช่อง 3 เริ่มต้นปีกระต่ายแบบปังไม่แผ่วเลยค่ะ โดยครอบครัวละครร่วมกับ Search Entertainment เอาใจแฟน ๆ จับ10พระนางดาวรุ่ง จ๊อบ น้ำฟ้า ออกัส พีพี 9 มิ้น เซนหลิงหลิง จูเนียร์ พริม มาถ่ายปฏิทินจีนปี 2566 ต้อนรับวันตรุษจีน ในคอนเซปต์ส่งมอบความสุขและความเป็นสิริมงคล ด้วยเครื่องดนตรีจีน ทั้ง 10 คนแปลงโฉมในลุคอาตี๋อาหมวย หล่อสวยในชุดจีนทันสมัย พร้อมบอกวันมงคลในปฏิทิน งานนี้แจกฟรีให้ผู้บริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติ 12 แห่งทั่วประเทศ และหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ 7 แห่ง 20-22 มกราคมนี้ค่ะ
ของพิมพ์ได้เครื่องดนตรีเออหูค่ะ ความหมายก็คือความสำเร็จแล้วก็ราบรื่น
ของมินเล่นกูเจิงค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี
ก็ได้เครื่องดนตรีหยางชินนะครับ สื่อถึงโชคลาภและความมั่งคั่ง
ของหลิงเป็นตีจื่อค่ะ สื่อถึงเป็นที่รักของทุกๆคน
ผมคือเซียวครับ สื่อความหมายถึงความรอบคอบ
ของหนูหนูจำได้แม่นเลย หูหลู่ซือ มีผลคล้ายๆน้ำเต้า เป็นพืชที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ของเซเว่นโซน่าครับ มีความหมายกับว่าให้ทุกคนเหมือนมั่นคง
พี่บ้างต้าถูกเป็นกลองฮะที่ใช้ในการตีเฉลิมฉลอง
เครื่องดนตรีของหนูเนี่ยชื่อว่าผีผาจะสื่อถึงความสวยงามค่ะ
ของผมนะครับเครื่องดนตรีชื่อว่าซานเสียตรงที่ดีมีรูปทรงคล้ายกระดองเต่าเป็นสัญลักษณ์ของความอายุยืนนานดีดโน้ตหนึ่งก็คือเพิ่ม100 ปี
แต่ว่าพี่ดูเก่ง
แค่ดู
แต่ว่าพอเล่น
ผมว่าความยากของวันนี้คือนี่แหละ ห้าคนนี้คือไปดูในห้องได้ตอนนี้คือทุกคนเรียบร้อยตั้งใจทำงานส่วนยากออกมาหมดแล้ว
ไม่พูดเราคืนไง อยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะ
ถูกต้อง
เขาบอกว่าถ้าเรามีความสุขเมื่อภาพออกไปมันจะมีความสุขตาม
ถูกต้อง